ทุกคนคะวันเนี้ยแม่แพนอะจะมาแจกตังค์ 1,000 บาท ถ้าใครเดินอันนี้ได้ ปึ๊บ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะได้ 1,000 บาท ไป
หน้าฟาดลูก
ขนาดนี้ยังไม่มีใครเดินได้เลย ดู ตอนนี้พี่ชิวก็ได้ไปแล้ว 1,000 บาท <laughs>
พอแล้วเหนื่อย
เป็นไงชิว
ไม่รู้ฟุกมาก
ได้ละ 1,000 บาท
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เฮ้ย เกือบละ
ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ไม่ธรรมดาจริงแต่ตรงนี้
น้ำขิงได้ไหม ได้ 1,000 บาท
อ้าว
สรุปวันนี้
โดนหลอกไม่รู้เรื่องเหรอโดนหลอก
โดนหลอก วันนี้เราเสียตังค์เท่าไหร่ 3,000 จะเป็นลม สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย